สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับผม มื้อนี้ก็พบกับผมพี่น้องต๊อดสักตักซอดครับพี่น้อง มาพี่น้องเฮามื้อนี้ซอยจุเมนูประจำช่องต๊อดสักคือกันล่ะวะ อืมข้าวเหนียวเต็มกองพี่น้องมื้อนี้ อืมเฮาบ่ว่างนะ ตับพี่น้องมื้อนี้ตับเน้นๆตับหวาน อุ้ยเอาสูตรสดพี่น้องเอ้ย อืมสูตรสดไปเลยเฮาบ่มีการแบบว่า มาจ้ำทีละนิดทีละหน่อยบ่มีอืมตับไปเลย อื้อหือ อืม อืมข้าวฮ้อนๆ โอ้ คักเลยบ่า โอ้ พี่น้องเอ้ย จะเป็นแซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย เว้าเรื่องซอยจุนี่ว่าจะกินมื้อใด รู้สึกว่าจะกินมื้อใดก็ได้พี่น้องเอ้ย อื้อหือ ว่าจะกินมื้อใดนี่ คันแท้น่ะ เอาแบบสูตรสดเลยพี่น้องบ่ต้อง บ่ต้องมากินก๊อกๆแก๊กๆนะ อื้อหือ ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อผู้ใดบ่กินดิบ ส่วนตัวต๊อดสักนี่จะแม่นมาก อืม ผมนี่ มันเป็นคอนเทนต์นี่พี่น้อง ความมัก <coughs> คือยังบอกบอกซอยจุเลยนะ <laughs> โอ้ จวดดีพี่น้องเลย <coughs> โอ้ยฝูงบินต่ำกับ อันนี้ผ้าขี้ริ้ว มันเป็นหยังล่ะมันจัง มาไว้ไม่วันนี่ก็ได้ อืม อืม อืมพี่น้องเลย อืม ตับ ใส่เป็นสดเอาเลยนะพี่น้อง อืม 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 ขอโทษขออภัยพี่น้องผู้ใดบ่กินดิบ อืมลูกชายมันห้อง <laughs> อาบน้ำมันห้องเล่น อืม อืม นัว สงสัยอยู่พี่น้อง มาอยู่นี่บ่เคยหายอย่างเดียวเนาะ เอา ถึงใจน้ำเจียวเนี่ยพี่น้องขมดี อืม แซ่บ บ่มีหยังที่บอกมีแต่คำว่าแซ่บอย่างเดียว อืม กินยำไหนแซ่บยำนั้นพี่น้อง จะได้ขอโทษนะพี่น้องเอ้ยผู้ใด บ่กินเนาะ อืม ซอยจุนี่ผมก็มีร้านประจำผมตัวพี่น้อง อืมเราเฮ็ดแซ่บเด้ ร้านประจำ กินประจำตลาดนี่แหละพี่น้องไปร้านอื่นผมก็บ่ค่อยกล้ากินมาได้หรอก ย่านเนื้อมันบ่ค่อยสด อืม ยอด อืม มื้อนี้เราให้เครื่องในหลายๆมื้อนี้ อืม เราให้เครื่องในหลายมื้อนี้ ปกติผมสิบอกเราบ่ค่อยเอาเครื่องในผมจะเอาแต่เนื้อ อืม อืม ส่วนใหญ่ผมจะเป็นสายเนื้อ สิบ่ค่อย เครื่องในสิบ่ค่อยถนัดปานใดนะพี่น้องนะ อืม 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 แต่ว่าขั้นมาซอยจุนี่ ต้องครบองค์มันเนี่ย อืม มีผ้าขี้ริ้ว คันเทน่าตับเนื้อ อืม อืม นี่ มันเป็นเอกลักษณ์ของผมตัว กินไปน้ำตาไหลไปเลยพี่น้อง ข้าเพชรเนี่ยกินไปน้ำน้ำตาแตกเลยเด้ อืม แต่ว่าแซ่บคัก <laughs> อืม ว่าอย่าเผ็ดอย่าเผ็ด บอกอยู่เลยว่าอย่าเผ็ดไร อืม อืม โอ้พี่น้องเลย สุดยอด สุดยอดอีหลีครับ ซอยจุลองมาเลยพี่น้องเด้อคันผู้ใดบ่เคย อืม อืม ผมลืมบอกเรา ว่าอย่าเอามาหลายเอามาผมก็บ่เคยกินดอกเนี่ย พวกคันเทน่าพวกหยังมัน อืม คัก อืม เอามันเบิดพี่น้อง เบิด เบิดน้ำตับคำสุดท้ายมา อืม อืมอืม อืมคักละพี่น้อง สุดยอด จังไดก็ฝากด้วยนะครับเด้อ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามต๊อดสักนะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับผม